สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวพฤษภกันบ้าง อิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้จะมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เลขหกนะครับดาวศุกร์เลขหกเนี่ยได้โคจรอยู่ที่ราศีมังกรเป็นตำแหน่งเทวีโชคและอยู่ในตำแหน่งสุภะนั่นหมายความว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีตำแหน่งเทวีโชครองรับอยู่หมายความว่าคุณไปไหนนะครับคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนที่ดีแต่อยู่ในเรือนสุภะคือความสำเร็จนะเออคุณจะแสวงหาความสำเร็จเป็นที่ตั้งและคุณอาจจะมีความอึดอัดใจกับคนในครอบครัวนิดหนึ่งเนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นกุมกับดาวเสาร์เป็นเกษตรบดีหมายความว่าคุณจะมีความอึดอัดใจมีลักษณะของอะไรที่ค่อนข้างแบบมีความปนทุกข์ใจนิดหนึ่งนะครับกับสถานะในลักษณะของความเป็นอยู่ภายในบ้านดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ของชาวพฤษภลัคนาพฤษภคืออย่าอยู่ติดบ้านพยายามเดินทางให้บ่อยนิดหนึ่งนะเออเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณจะมีความอึดอัดใจมีความคิดต่างๆที่สวนทางกับคนในบ้านจะมีความอึมครึมกับในสภาวะของครอบครัวนิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสหรอกแต่มันเป็นอะไรที่อึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นทั้งครึ่งเดือนของเดือนมกราเลยเนาะเดี๋ยวดาวศุกร์อาจจะย้ายในช่วงประมาณครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแต่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะทั้งเดือนเลยคุณมีโอกาสเจริญเติบโตมีโอกาสพัฒนามีความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศแต่ก็แลกมากับความอึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรบดีร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันเป็นเส้นศัตรูกันนะครับกับในเรื่องของ mindset ความคิดต่างๆคิดส่วนทางกันเพราะว่าศุกร์คือดาวแห่งความสุขนิยมส่วนเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความทุกข์ศุกร์กับเสาร์จึงมาร่วมกันเนี่ยมันแปลว่าสุขก็สุขไม่จริงนะครับทุกข์ก็ทุกข์ไม่จริงมันก็ไม่แบบถูกทุกข์ปนสุขแต่มันก็คือวงเล็บก็คือความอึดอัดใจนั่นแหละนะครับประมาณนั้นบางทีเราจะได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งได้การงานที่ดีเติบโตมั่นคงแต่เราจะค่อนข้างอึดอัดใจในฐานะของเอ่อการที่เราได้ตำแหน่งมันก็จะอึดอัดใจ นะครับทำบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกเหมือนแบบจะต้องมีคนมากดดันกับเราบ้างอะไรประมาณนี้นะครับหรือเราเติบโตไปในสิ่งที่ดีแล้วเราดีใจมากกับการที่เราได้รับการสนับสนุนและเติบโตแต่เขาก็อาจจะมีเกณฑ์แบบบังคับเรานิดนึงเช่นบางทีเราเติบโตแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในงานที่ต้องเยอะขึ้นใช่ไหมครับแบกภาระเยอะขึ้นในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยหรือมีความขัดแย้งในเรื่องของเจ้านายนิดนึงอะไรประมาณนี้เจ้านายอาจจะกดดันเราคือเขาอาจจะแบบให้โอกาสเราแต่เขาก็กดดันเราด้วยนะครับหรืออาจจะแบบเออทำยอดไงเราต้องทำยอดให้เขาอะไรประมาณนี้คือเราเติบโตขึ้นแต่เราก็จะ ถูกบังคับให้ทำยอดอย่างนั้นอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมากขึ้นคือมันก็แลกมาพร้อมกับความอึดอัดใจสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีคือทุกอยากจะบอกว่า ทุกอย่างมันต้องแลกเราจะเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีความอึดอัดบ้างมันเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสการพยากรณ์เนี่ยคือรู้ไว้เพื่อให้แก้แล้วก็ทำใจอย่าไปคิดมากตรงนี้นะครับเพราะว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีการสนับสนุนการแบบ มีแนวโน้มทิศทางที่ดีต่างๆนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการที่ ดาวมาดูดาวราหูกันก่อนดาวราหูนะครับกุมกับดาวเกตอยู่ในเรือนลัคนาของคุณเนี่ยดาวราหูสถิตเป็นนิจแต่ยกเว้นความเป็นนิจนะครับและได้รับการสนับสนุนที่ดีเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการกระทำโคจรมาอยู่ร่วมกลุ่มกับดาวเกตเล็งไปที่ดาวอังคารที่อยู่ในภพเรือนปัตตนินั่นหมายความว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจนะครับมีปัญหา มีอะไรบ้างเกี่ยวกับ เพศตรงข้ามแต่ไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังเกินไปนะครับเพราะว่าคุณอาจจะใช้อารมณ์กับคนตรงข้ามมากจนเกินไปคุณจะค่อนข้างแบบเวียงเวียงนิดนึงกับเพศตรงข้ามหรือเพศตรงข้ามอาจจะเวียงเวียงวินวินกับเราก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมีความอึดอัดใจเพราะว่าดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือน สุภะแล้วมีดาวเสาร์กุมแบบเนี้ยมันจะทำให้เราค่อนข้างอึดอัดใจกระอักกระอ่วนกับความรู้สึกสิ่งต่างๆทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะถึงแม้มันจะไม่ได้ดั่งใจเราแต่มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยนับหน้าถือตามีคนให้โอกาสกับเราเพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนั่นเอง และคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับการมีปัญหากับเจ้านายสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวประจำตัวและมาจากเรือนอริด้วยเข้าสู่เรือนสุภะเนี่ยจะมีปัญหามีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงนะ ชาวพฤษภเนี่ยจะมีสิ่งที่ดีในชีวิตของตัวคุณมากขึ้นและดาวพฤหัสบดีก็โคจรเข้าสู่เรือนกลางฟ้าหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเพ่งเล็งและจับตาเรา เป็นพิเศษนะถ้าเขาเห็นศักยภาพของเราเขาก็ช่วยเหลือดูแลกับเราดีแต่ถ้าเขา เพ่งเล็งเราเนี่ยเขาก็อาจจะแบบจับตาถ้าเราทำอะไรผิดบางทีเขาก็อาจจะกดดันคาดโทษกับเรานะครับหรือ คาดหวังกับเราเยอะอะไรประมาณนี้มันเลยสร้างความกดดันให้กับตัวเราแต่เราจะประสบความสำเร็จได้นะครับด้วยความกดดันนี่แหละเราจะประสบความสำเร็จได้เพราะเราถูกกดดันแต่ใครก็ไม่ชอบหรอกเนาะมีคนมากดดันเราแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยคุณก็ประสบความสำเร็จได้นะครับมันก็แลกมาแหละไม่มีใครแบบไม่มีอะไรได้มาฟรีๆมันก็ต้องแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับเนาะไม่ต้องกังวลเพราะว่ากดดันแต่ก็ได้รับผลสำเร็จนะเออประมาณนี้ถ้าคุณใช้ความอดทนความตั้งใจและแก้ไขปัญหาที่ดีได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของดาวราหูอย่างที่บอกว่าเล็งกันกับดาวอังคารอีกสักนิดหนึ่งเนาะ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเพศตรงข้ามและราหูเนี่ยเล็งมันได้คู่ธาตุลมและมีดาวเกตเข้ามาอีกคุณต้องระมัดระวังและใจเย็นนิดนึงนะเพราะอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยจะค่อนข้างเหวี่ยงๆนะครับแล้วก็เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจไงก็เลยเหวี่ยงวีนนิดนึงอะไรประมาณนี้พยายามแบบควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้นะแล้วก็พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระอย่าไปยึดติดจนเกินไปอะไรที่มันปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางแล้วคุณจะสบายมากขึ้นนะครับดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในช่วงจังหวะประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบหก มกรานะครับหลังจากวันที่สิบหกเนี่ยดาวอังคารจะย้ายไปที่ราศีธนูเป็นภพเรือนมรณะนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรูปแบบหนึ่งความกดดันมันจะน้อยลงเพราะว่าเขาจะเดินทางมากขึ้นและเขาจะไม่ค่อยอยู่ให้เราแบบมาทะเลาะ ในความกดดันแล้วแต่มันจะเป็นการทะเลาะกันในเรื่องของ อาจจะเป็นการทะเลาะกันในอยู่การอยู่ห่างไกลกันมากกว่าเนาะการลงทุนก็ระมัดระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนเพราะความไม่ได้ดั่งใจนั่นเองก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการเงินของชาวพฤษภกันบ้างดาวการเงินคือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรอยู่ในราศีมังกรช่วงแรกอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยแปลว่าถึงแม้จะได้รับความกดดันแต่การเงินเนี่ยมีหลายช่องทางของคุณมีโปรเจกต์เยอะนะของการที่จะทำเงินสร้างรายได้และประสบความสำเร็จต่อยอดในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆเลยนะครับช่วง หนึ่งถึงสิบสอง มกรานะครับดาวพุธเนี่ยเป็นการเงินเนี่ยเข้ามาเนี่ยโหคุณมีโปรเจกต์มีการลงทุนมีไอเดียมีความคิดมีการต่อยอดการเงินประสบความสำเร็จมีการเงินที่เติบโตมากขึ้นพัฒนามากขึ้นแต่ดาวพุธเนี่ยจะถอยหลังไปที่ราศีธนูเป็นภพเรือนมรณะ และถอยหลังไปพักอยู่พักข้ามราศีอยู่ที่เรือนธนูเป็นตำแหน่งประด้วยอ่าทีนี้ การเงินนะครับในช่วง สิบสอง มกราคมเนี่ยจากที่ดีอยู่เนี่ย สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยถึงเดือน ปลายเดือนเนี่ยจะต้องระมัดระวังเพราะดาวพุธคือดาวการเงินจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะและเป็นตำแหน่งประด้วย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก่อน ดาวพุธตกมรณะเนี่ยนะครับหมายถึงการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงแปลว่าคุณก็จะได้ดีนะครับกับในเรื่องของการเงินที่อาจจะเป็นเงินเกี่ยวข้องกับเงินคนอื่นที่ไม่ใช่เงินของเราเราจะได้ลาภได้ผลได้ปันผลได้ส่วนแบ่งนะครับหรือได้ดีในเรื่องของสิ่งที่เสียหรือได้ดีกับสิ่งที่แบบ ลงทุนเอาไว้แล้วคุณก็ได้รับผลประโยชน์กอบโกยผลประโยชน์สิ่งต่างๆแบบเป็นดอกเบี้ยต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับมันไม่ใช่เงินต้นมันเป็นเงินดอกเบี้ยนะครับที่ดีตรงนี้เป็นประแปลว่าจะได้เงินจากคนอื่นนะครับแต่มันจะได้แบบ เล็กๆน้อยๆเพราะมันเป็นแค่เงินปันผลหรือเงินดอกเบี้ยที่มันไม่ใช่เงินแบบเป็นเงินต้นอ่ะอืมประมาณนั้น ดาวพุธเนี่ยเป็นประใช่ไหมครับอยู่ในเรือนมรณะระมัดระวังจะมีค่าใช้จ่ายสูงอาจจะมีเกณฑ์ของการที่สูญเสียเงินบางสิ่งบางอย่างไปและพักด้วยแปลว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังการเงินที่เรากะเกณฑ์เอาไว้มันจะไม่เป็นผลไปตามนั้นเช่นบางทีเราไปดิวงานไป ดิวอะไรที่มันเป็นเรื่องรายได้เนี่ยบางทีแล้วอาจจะมีการชะลอตัวนะครับหรือมีการแบบต้องเลื่อนไปก่อนเช่นบางคนอาจจะกู้เงิน แต่สินทรัพย์ต่างๆที่เรากะเกณฑ์เอาไว้เนี่ยมันจะเลื่อนออกไปนะครับมันอาจจะไม่ได้ตามแผนที่เราวางเอาไว้ทุกอย่างมันอาจจะผิดแผนไปนิดนึงแต่ถามว่าได้ไหมอาจจะได้อยู่แต่อาจจะต้องรอเวลารอจังหวะถามว่านานแค่ไหน คือในช่วงเดือนนี้ยังไม่ต้องเอ่อยังไม่ต้องคิดมากหลังสิบ สิบสองมกราไปแล้วเนี่ยการเงินมันพักอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยแปลว่ามันมีแต่เสียเรื่องที่ได้เนี่ยมันต้องรอก่อนนะครับมันจะต้องรอก่อนหรือเลื่อนการพิจารณาออกไปเช่นอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณจะกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ยคุณอาจจะได้นะแต่อาจจะต้องรอเวลาหรืออาจจะต้องแบบทำธุรกรรมต่างๆนั้นต้องแบบเพิ่มเติมออกมามีในเรื่องของเอกสารต่างๆที่ต้องเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเป็นสินทรัพย์หลักทรัพย์ค้ำประกันอะไรประมาณนี้เพื่อที่เราจะต้องรอการพิจารณาวงเงินอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นหลังสิบสองนะแต่ถ้าก่อนสิบสองเนี่ยได้เลยนะครับหลังสิบสองเนี่ยได้ก่อนสิบสองได้เลยแต่หลังสิบสอง เป็นต้นไปเนี่ยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปจนถึง ท้ายปีเออท้ายเดือนเนี่ยจะต้องรอนะครับเพราะว่ามันหยุดนิ่งแล้วนะครับการเงินต่างๆกะเกณฑ์เอาไว้เนี่ยเหมือนจะได้จะได้แต่ก็ไม่ได้ปิดจ็อบต่างๆได้ยากนิดนึงนะครับต้อง พยายามรอบคอบเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำต่างๆต้องระมัดระวังนะครับเนาะเออประมาณนี้นะครับ และก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการลงทุนร่วมกับ หุ้นส่วนนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นกับในเรื่องของรายได้ลาภผลนะครับการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินกับหุ้นส่วนด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนะครับร่วมกับดาวอังคารที่เป็นดาวแห่งการร่วมหุ้นเนี่ยแหละมันมากลุ่มกันมันเป็นคู่ศัตรูปากนะครับคำพูดอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าระมัดระวังจะแตกหักกันกับหุ้นส่วนกันไปก่อนนะในช่วงหลัง สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานอีกสักนิดหนึ่งการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นถ้าดีเขาก็เห็นด้วยกับเราแต่ถ้าเขาจับตาเราแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับเราเขาก็จะคาดโทษกับเราได้ระมัดระวังเพราะว่าเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเพ่งเล็งกับเราถ้าดีเราทำผลงานที่ดีเขาก็จะให้โอกาสเราแต่เขาก็จะกดดันทำยอดกับเราบ้างแต่เราก็จะเติบโตและพัฒนาที่ดีมีโอกาสได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงที่ดีมีความสำเร็จกับในเรื่องของตัวตนของคุณแต่ถ้าคุณทำไม่ดีก็ระมัดระวังเขาจะคาดโทษกับคุณนะครับหรือมองแรงกับคุณหาเรื่องคุณก็ได้ดังนั้นมันก็มีอยู่สองกรณีว่าคุณทำดีหรือทำไม่ดีนะครับประมาณนี้ การงานนะครับโดยภาพรวมถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ทำให้เต็มที่แล้วก็พยายามแสดงศักยภาพให้มากถึงเขาจะกดดันแต่เขาก็ให้โอกาสกับคุณนะครับในการเติบโตการพัฒนาที่ดีอาจจะมีการโปรโมทก็ได้เช่นกันแต่เขาก็จะบังคับคุณทำยอดหรืออะไรประมาณนี้บ้างเล็กน้อยก็มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์แหละก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็วินไปหนึ่งขั้นคือคุณก็ได้ตำแหน่งแหละเนาะ แล้วก็ได้ความสำเร็จที่ดีแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างอิทธิพลความรักของชาวพฤษภคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบหกมกราเนี่ยดาวอังคารจะเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนปัตตนิและเล็งไปที่ลัคนาของคุณ การที่ดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรเล็งลักเนี่ยแปลว่าเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนิดนึงนะครับแล้วก็เล็งไปที่ดาวราหูแล้วก็ดาวเกตเนี่ยจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเพศตรงข้ามกับตัวคุณเนี่ยมีความเซนซิทีฟนิดนึงแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งกันบ้างแต่โดยรวมแล้วตัวติดกันมากขึ้นอยู่ในสายตาของกันและกันมากขึ้นคุณต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอย่าคาดหวังนะครับอย่าเรียกร้องอย่าทะเลาะกับเขามากจนเกินไปเพราะเขาอาจจะรุนแรงกับเรานะเออนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีการตอบโต้รุนแรงกับคุณนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับเป็นดาวแห่งการใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมและดาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำอังคารเนี่ยอยู่ในธาตุน้ำเนี่ยมันก่อให้เกิดอ่าง่ายๆคือคลื่นสึนามิเนี่ยเอาง่ายๆแปลแบบนี้เลยคืออารมณ์มันมาแล้วก็ไปเลยนะเออประมาณนั้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีปัญหากับคู่ครองคนรักบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับคุณแหละเพียงแต่บางทีคุณอย่าเรียกร้องเกินไป อย่ามีการทะเลาะกับเขามากเกินไป อย่าตัวติดกันมากเกินไป อย่าใช้อารมณ์มากเกินไป อย่าเอาแต่ใจมากเกินไปนะครับ ทั้งหมดเนี้ยมันคือ วิธีแก้ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องระมัดระวัง เพราะอะไรครับ เพราะดาวอังคารเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยการที่คุณทะเลาะกับเขาเนี่ยดาวอังคารกำลังจะเดินเข้าสู่เรือนมรณะ อาจจะมีการจบเลิกลากันไปได้นะครับอืมหรือทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งนะเอออังคารกับพุธเนี่ยจะมารวมกลุ่มกันตรงนี้นะครับพุธกับอังคารเป็นศัตรูในเรื่องของวาจาคำพูดนะเออนะครับและอยู่ในเรือนมรณะระมัดระวังจะทะเลาะกันและจบเลิกลากันไปได้นะครับในช่วงประมาณวันที่สิบหกมกรานะครับจะมีโอกาสเลิกลากันไปได้ถ้าวงเล็บทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหรือมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ลงตัวกันอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ได้เช่นกันหรือทะเลาะกันในลักษณะของการเป็นคอมมิตกันก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภเราเข้าใจแล้วว่าดวงชะตาของเรามีโอกาสทะเลาะกันก็นิ่งๆเงียบๆยอมอะไรได้ก็ยอมไปเถอะถ้ายอมไปแล้วเขาโอเคมากเลยนะดาวอังคารเนี่ยชอบอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับชอบการที่เห็นด้วยถ้าเห็นต่างเนี่ยทะเลาะนะครับถ้าเห็นด้วยเนี่ยโอ้ยสุขปากหวานอังคารรับเอามันแปลว่าเราต้องปากหวานกับคนอังคารคือคุณน่ะเป็นดาวศุกร์ไงศุกร์แปลว่าปากหวานเพราะคุณต้องปากหวานแล้วเขาถึงจะดีกับคุณแล้วอยู่กับคุณดีมากเลยดังนั้นเนี่ยอย่าทะเลาะกับเขาถ้าคุณทะเลาะมีโอกาสจบเลิกลานะครับหลังวันที่สิบหกมกราคมหรืออาจจะจบก่อนก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วมีโอกาสจบในช่วงประมาณสิบหกมกราคมเป็นต้นไปนะระมัดระวังมากๆเลยนะครับหลังสิบหกมกราคมนะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ